สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูเด็ดครับ ต้มยำปลานิลครับติดตามชมได้แล้วนะครับ
แม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้
สวัสดีครับ มื้อนี้จะพาเฮ็ดต้มยำปลานิลครับ เฮ็ดแต่เช้าครับ มื้อนี้จะเอาได้เอาไปจังหันครับ เอาไปวันวิสาครับ เอาไปวัดครับ ให้แฟนเอาไปวัดครับ มื้อนี้ต้มยำปลานิลครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับใส่พริก นี่ครับ เครื่องปลานิลครับ โลหนึ่งครับ ครับ มาเบิ่งขั้นตอนกันครับใส่เครื่องลงไปเดือดแล้วอย่าเพิ่งไปคนนะครับ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันคาวเดือดแล้วครับ เรามาปรุงรสกันได้แล้ว ใส่ครับ ชูรสครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยครับ น้ำปลาครับ ตามความชอบ ใส่เล็กน้อยใส่มากตามความชอบครับ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ครับ ไม่ต้องใส่อะไรมาก มันก็อร่อยแล้วครับโอ้ย ร้อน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  ใส่พริกเผาครับ เติมรสชาติให้อร่อยครับ พริกเผาตอนสุดท้าย เติมด้วยผักทีนี้ครับ เอาไปวัดครับก่อนนี่ครับ จังหันครับจังหันวันพระวันนี้วันวิสาครับ เสร็จแล้วครับมากินด้วยกันครับ
เหลือแต่หางกับหัวครับ ตัวเอาไปถวายวัดแล้วครับ มากินหัวกับหางด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ